Krulord Seangkhum ขยำ สวัสดีครับ Krulord Seangkhum ขยำข่าวครับ ตอนนี้ผมมารับ ก๊อกก๊อกนิวนะครับ ลุงพงษ์นะครับ เพื่อจะนำสิ่งนี้ครับ เนี่ยครับ นำสิ่งนี้ครับ ไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับนี่นี่ครับนี่ไปเยี่ยมผู้ป่วย ซึ่งวันนี้รายละเอียดนะครับในการไปพบผู้ป่วยเคย อบอกท่านผู้ชมแล้วนะครับว่า มีผู้ป่วยติดเตียงคือป่วยกันทั้งบ้านแหละครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านนะครับ ให้ความเมตตานะครับในการสนับสนุนสิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเราตามไปดูกันนะครับ ผมจะไปกับก๊อกก๊อกนิวครับอีกสักครู่ครับ ครับตามมาครับ หลังจากนะครับที่พวกเราเดินทางมาถึงครับตอนนี้ ก๊อกก๊อกนิวนะครับ ครับก็กำลังขนภาระขนสิ่งของที่เราจะมาเยี่ยมผู้ผู้ป่วยครับนี่ไงครับเนี่ย มีแพมเพิร์สมีไข่ นะครับมีนมนะครับแพมเพิร์สทั้งแม่ทั้งลูกนะครับตอนนี้กำลังขนไปครับ ครับ อาจจะได้ยินเสียงร้องของ
โอ้ลองแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
ข้าไปอาหารให้แม่
<laughs> ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้อง มิวสิก
จะไปไซครับนี่
เอาข้าหลานรอก่อน
อ๋อรอให้เพื่อนใจดีก่อน
<laughs> น้องมิวสิกครับ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจให้ไว้คุณ
นี่ครับมาถึงแล้วครับ อ่า แม่พรคุณพรทิพย์นะครับผู้ป่วย <laughs> ผู้ป่วยแล้วก็คุณแม่ครับมาถึงแล้วเดี๋ยว เรากำลังเตรียม ของอยู่นะครับเตรียมของอยู่เดี๋ยวสักหน่อยนะครับเราก็จะได้พูดคุยกันนะครับ
มีมีมีแนวว่างว่างของข้างหน้าครับเดี๋ยวที่ให้ตากับยายนั่งอยู่แล้วก็ที่ว่างของ
ครับนี่นี่คือสิ่งของที่เราเตรียมมาครับที่เราเตรียมมา จากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์
ผมบอก
แล้วก็ กำลัง มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับอีกสักครู่ เราก็จะมีท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับมาร่วมด้วยมา เป็นสักขีพยานนะครับในการ ก็คือมามาให้กำลังใจด้วยกันนั่นแหละนะครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ สวัสดีนะครับ ผมลุงพงษ์ก๊อกก๊อกนิวครับ
ครับผมครูหลอดเสียงคำขยำข่าวนะครับ และก็ช่องควายบักตู้นะครับอยู่ด้วยกัน ครับวันนี้ มีโอกาสนะครับได้มาเยี่ยมผู้ป่วยนะครับ ตามที่พวกเราได้ เคยมาทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ วันนี้เรามีอะไรกันบ้างครับลุงพงษ์
ก็วันนี้นะครับผมเองก็ได้เป็นสายบุญให้กับคุณแม่ลินดาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับท่านได้มอบของให้มาช่วยเหลือนะครับผู้ป่วยติดเตียง สิ่งที่ได้มานะครับที่อยู่ตรงหน้าครูหลอดก็จะมีแพมเพิร์สนะครับสำหรับแม่นะครับที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็คือคุณพรทิพย์ปัจจุโสนะครับแล้วก็มีไข่นะครับที่จะทำอาหารให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับจะเป็นของน้องมิวสิกนะครับซึ่งเป็นลูกชายของคุณพรทิพย์ปัจจุโสที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็คือนมนะครับสำหรับเด็กแล้วก็แพมเพิร์สสำหรับเด็กนะครับ
นี้นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ลินดามากๆนะครับที่ช่วยเหลือตรงนี้มาขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
เช่นกันนะครับ ตัวกับผมเองนะครับครูหลอดเสียงคำก็ขอขอบพระคุณนะครับท่าน ผู้ใหญ่ใจดีครับคุณแม่ลินดานะครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ มี ใจอันเป็นกุศลนะครับได้มาช่วยเหลือครอบครัวที่ นะครับ ป่วยติดเตียงและก็เป็นผู้ป่วยทั้งบ้านนะครับเป็นผู้ป่วยทั้งบ้านนะครับมีคุณตาคุณยายคุณตาก็ป่วย คุณยายก็ตาไม่ดีแล้วก็ คุณ ลูกลูกชายนะครับน้อง มิวสิกนี่ก็ <laughs> ก็เป็นผู้พิการทางสมองนะครับผู้พิการทางสมองรวมด้วยผู้ป่วยอยู่ด้านหลังครับนอนอยู่เตียงนะครับอยู่เตียงก็ขอบคุณคุณแม่ลินดาครับให้คุณแม่ลินดา
น้องมิวสิกนะครับ
มีความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
แล้วก็นี่ก็คือคนสำคัญของหมู่บ้านนะครับเป็นผู้นำชุมชนนะครับท่านคือผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนะครับผู้ใหญ่ประจักษ์บึงใสนะครับ
ครับ
ครับขอเชิญผู้ใหญ่บ้านแนะนำตัวเองหน่อยนึงแล้วก็พูดถึงครอบครัวนี้แล้วก็ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีเราด้วยครับ
ครับก็คือครับผมผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดครับตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในนามผมชื่อนายประจักษ์บึงใสครับก็ได้รับประสานงานจากครับนางสาวพรทิพย์ปัจจุโสและก็น้องมิวสิกปัจจุโสครับซึ่งเป็นลูกของนางสาวพรทิพย์ ครับซึ่งเป็นแม่ครับแม่ก็เป็นคนพิการลูกก็ป่วยเป็นโรค ดาว
ดาวน์ซินโดรม
ซินโดรมหรือว่าพิการทางสมองครับ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ลินดาครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับมอบของชำร่วยครับมอบของหลายอย่างครับผ่านลุงพงษ์แล้วก็คุณครูบุญรัตน์ยอดยศหรือว่า
แปลกมาก กินนม
คุณครูหลอดแล้วก็ก๊อกก๊อกนิวครูหลอดเสียงคำขยำข่าวมอบของ ครับมอบให้ครับแพมเพิร์สให้แม่แล้วก็ลูกแล้วก็ นมแล้วก็ไข่ด้วยครับผมในนามผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับคุณแม่ลินดาครับซึ่งอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ขอขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วคราวนี้นะครับนี่ก็คือคุณแม่จันเพ็ญนะครับ
ปัจจุโส
ปัจจุโสแล้วก็คุณพ่อทวินปัจจุโสนะครับ
ครับ
ที่ดูแลลูกสาวซึ่งป่วยติดเตียงครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับ นี่ครับทักทาย
โอ้
เอฟ ซี แล้วก็แม่ผู้ใหญ่ใจดีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณแม่ เอฟ ซี
แม่ลินดาครับ
คุณแม่ลินดา
ครับ
ขอให้คุณแม่ลินดา
เอ้ย บ่อยบอก
ร่ำร่ำรวยรวย
ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เออ
เออ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
อันนี้น้องมิวสิกนะครับ
ขอบคุณคุณแม่
เออ
นะครับนี่น้องมิวสิกเป็นลูกชายของคุณพรทิพย์ปัจจุโสนะครับอันนี้คุณพ่อนะครับทักทาย
พรทิพย์
เอฟ ซี หน่อยครับคุณพ่อทวินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณแม่ลินดา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับคุณแม่ลิน
ครับ
เออคุณแม่ลินดา
ดานะครับ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้มอบของช่วยเหลือมา
ครับครับมอบของ
ก็ขอเชิญผู้ใหญ่บ้านนะครับมอบของให้กับคุณพ่อคุณแม่ครับ นี่นะครับ
โอ้ เอ้ยดีใจแล้วเนี่ยครับแพง
แม่ลินลุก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 
ลุกเลยก็ได้แม่ลุกเลยครับ
ร้องใหญ่เลยครับ
อันนี้แพมเพิร์ส
อันนี้เป็นแพมเพิร์สสำหรับน้องมิวสิกนะครับ
สำหรับน้องมิวสิกครับ อันนี้ก็เป็นนม
นมครับนม
ครับ
นมสำหรับน้องมิวสิกนะครับ
ให้น้องมิวให้น้องมิวสิกนะครับ
โอ้ร้องใหญ่เลย
อาจจะมีเสียงนะครับ มีเสียงของน้องเพราะว่า
เป็นอารมณ์บดี
ครับนั่งหมดครับนั่งหมดครับ
น้อง ก็ก็ ก็น้องก็เป็นอย่างนี้แหละครับเป็นเรื่องธรรมดา
ครับครับเด็กๆก็เป็นอย่างนี้แหละ
เป็นเรื่องธรรมดาครับ ครับวันนี้
ปล่อยเพิ่นไปซะ
สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวท้ายสุดนี้เดี๋ยวขอให้คุณพ่อคุณแม่อวยพรให้กับ แม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับแม่ลินดาจากสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับมาเมื่อผม
ครับ
เอาคุณแม่นะครับ
ขอให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสุขกายสุขใจร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับก็ขอบคุณ
ถ้าเอฟซี ท่านใดนะครับถ้าอยากจะช่วยเหลือนะครับก็ติดต่อมา ผ่านทางช่องนะครับก็ก๊อกนิวแล้วก็ Krulord Seangkhum ได้นะครับ
เขาบ่อยู่ บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่
ครับขอบคุณมากๆนะคร
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับท่านก็มีภารกิจนะครับ
ับสวัสดีครับ ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับวันนี้ผู้ใหญ่ก็ติดภารกิจต้องไปปลูก
ที่
ปลูกป่า
ป่า
ต้อง
ปลูกป่า
ครับไปปลูกป่าที่วัดนะครับ
ไปปลูกป่านะครับปลูกป่าร่วมกับชุมชนนะครับ
ครับจะต้องรีบกลับนะครับขอบคุณมากๆครับครับ
โอเคเนาะไปไปไปคุณกุหลาบนะไปไปไปเด้อไปไป
ครับผมครับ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 
โอ้ยฮ้อน
ครับครับ มื้อนี้ก็เป็นว่าได้เรียบร้อยเนาะให้ของเพื่อมาบรรเทานะครับถึงแม้อาจจะ มูลค่าจะไม่มากหรือไม่มากแต่ว่าน้ำใจก็ถือว่า เป็นการให้นะครับอย่าง
ครับครับสุดยอดแล้วล่ะครับ
นะครับอย่างภาคภูมิใจ
ครับผมไปธุระเด้อ
ครับ
นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปในการมอบสิ่งของนะครับ โดยก๊อกก๊อกนิวและก็ครูหลอดเสียงคำนะครับให้กับผู้ป่วยติดเตียงทั้งครอบครัวคุณแม่จันเพญและก็ ผู้ป่วยก็คือ
คุณพรทิพย์ปัจจุโสครับซึ่งนอนอยู่ด้านหลังเรานี้นะครับ
คุณพรทิพย์ประจุโส นะครับแล้วก็ น้องที่เสียงส่งเสียงดังๆเมื่อกี้นี่แหละน้องมิวสิกก็น้อง
น้องมิวสิกครับพัชรกรครับ
ครับน้องก็
น้องก็
เป็นผู้ป่วยทางสมองนะครับผู้ป่วยทางสมอง ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคร
ฝากั
บครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือฝาก
ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
ผู้ใหญ่ใจดีอยากจะร่วมด้วยช่วยกันก็ขอเชิญครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับฝากกดติดตามช่องก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับครูหลอดเสียงคำด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครูหลอดเสียงคำขยำข่าว
อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ